บุ๋ม ปนัดดาโพสต์เตือนสติทุกคนประโยคนี้ถูกใจคนทั้งประเทศ อีกหนึ่งดาราสาวเบอร์ต้นของวงการบันเทิงไทยสำหรับบุ๋ม ปนัดดาเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวทั้งภาพครอบครัวภาพสวยๆ และข้อความสอนใจชาวเน็ตได้ดี อย่างล่าสุดแม่บุ๋มโพสต์อินสตาแกรมสวนบุ๋มเพอร์นาเดอร์เผยข้อความเตือนสติเรื่องการใช้เงินบอกว่า เวลาใช้เงินให้ดูกำลังตัวเราอย่าไปสนสังคมว่าใครจะดูถูกดูแคลนเราเพราะวันหนึ่งเรามีหนี้เราหมดตัวสังคมก็คงไม่ได้ช่วยอะไรเรามีแต่ตัวเราเท่านั้นที่ต้องดิ้นรน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเห็นด้วยจำนวนมาก